พัฒนาความเชื่อของคุณ พี่น้องที่รักครับ เราจำเป็นต้องพัฒนาความเชื่อของเราที่มี ต่อพระเจ้านะครับหรือความเชื่อที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเราจะต้องพัฒนาให้เข้มแข็งนะครับความเชื่อของเราเนี่ยจะมีคุณภาพก็ต่อเมื่อมันถูกสร้างอย่างมีวินัยที่เข้มแข็งนะครับและวินัยที่เข้มแข็งที่จะพัฒนาความเชื่อของเราก็ได้มาจากการอ่านพระคัมภีร์ประจำวันนะครับการอ่านพระคัมภีร์จะทำให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้นนะครับพี่น้องครับเพราะในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดนะได้บอกว่า ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินนั้นก็คือการได้ยินพระวจนะของพระเจ้านะครับหรือการได้ยินการประกาศเกี่ยวกับพระคริสต์นั่นเองนะครับพระคริสต์นะฮะ ก็คือเราจะรู้เรื่องของพระคริสต์หรือพระเยซูคริสต์เจ้าได้ก็ต่อเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับการอ่านพระคัมภีร์พัฒนาความเชื่อของเราให้เรามีความเชื่ออย่างถูกต้องนะมีความเชื่ออย่างถูกต้องเมื่อเรามีความเชื่ออย่างถูกต้องนะครับเป็นการเชื่อตามพระคัมภีร์ก็จะทำให้เราสามารถเผชิญกับอุปสรรคปัญหาได้อย่างเหมาะสมนะครับมีมุมมองที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้ามีมุมมองหรือทัศนคติที่ดีต่อเหตุการณ์นั้นๆนะครับเมื่อความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นมานะครับเมื่อความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าเราสามารถเผชิญกับมันได้เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าเคียงข้างเราพระเจ้าให้กำลังกับเราดังนั้นนะครับพี่น้องครับถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เป็นประจำเนี่ยเราจะได้เห็นพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเผชิญกับความทุกข์ใจเมื่อกลัวก็วางใจในพระเจ้าเมื่อกังวลนะครับก็เข้าหาพระเจ้าและการปลอบโยนนั้นก็จะทำให้เรา มีจิตใจที่ปิติยินดีเมื่อกังวลหรือกระวนกระวายพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าให้เราละความกังวลนั้นไว้กับพระเจ้านะครับไว้กับพระเจ้าดังนั้นนะครับพี่น้องครับเมื่อ ความเชื่อของเรานะครับดูถดถอย ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะ เผชิญกับมันนะครับโดยการที่ขอพระเจ้าช่วยให้ความเชื่อถูกพัฒนานะการพัฒนาหมายความว่ามันจะไม่อยู่นิ่งกับที่นะครับแต่มันจะขยับนะขยับก็คือก้าวไปข้างหน้ามันจะเคลื่อนไปข้างหน้านะครับดังนั้นพระคัมภีร์ของพระเจ้าเนี่ยจะช่วยเราในการพัฒนาความเชื่อนะครับพี่น้องครับและอีกอันนึงนะครับที่จะพัฒนาความเชื่อของเราได้นะครับอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะนั่นก็คือการเผชิญกับปัญหานะครับพี่น้องครับพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับที่จะยกมาให้ท่านนะครับได้พิจารณาด้วยกันนั่นคือพระธรรมยากอบครับบทที่หนึ่งนะครับข้อที่สองจนถึงข้อที่สี่ซึ่งมีใจความว่า พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทนและจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลยเห็นไหมครับพี่น้องครับ เราจะทดสอบความเชื่อนะครับหรือว่าความเชื่อของเราเมื่อถูกทดสอบ เราก็ยังสามารถตั้งมั่นอยู่ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเรามีทัศนคติที่ดีนะครับต่อ ปัญหาที่ผ่านเข้ามาทัศนคติที่ดีนั้นดูอย่างไรนะครับก็คือในข้อสองบอกว่า เมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีน่ายินดียังไงก็น่ายินดี ที่ความเชื่อของเรานั้นจะถูกทดสอบว่าเราเชื่ออย่างไรนะครับความเชื่อของเราเข้มแข็งเพียงใดนะครับความเชื่อของเรานั้นมันอ่อนแอนะครับหรือความเชื่อของเรามันแข็งแรงนะครับดังนั้นเมื่อเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้า เมื่อมีความการทดลองเกิดขึ้นหรืออุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเรายังเดินหน้าได้ความเชื่อของเรายังเดินไปข้างหน้าได้ไม่หยุดอยู่กับที่หรือถอยหลังแต่ความเชื่อนั้นยังเดินต่อไปได้ก้าวต่อไปได้นะครับนั่นก็คือความเชื่อของท่าน ถูกพัฒนาขึ้นถูกพัฒนาขึ้นถูกพัฒนาขึ้นจนเป็นความเชื่อที่มีคุณภาพจนเป็นความเชื่อที่เข้มแข็งนะครับมีประสิทธิภาพ และเมื่อ การทดลองเกิดขึ้นเราสามารถผ่านนะครับเราสามารถผ่านได้และที่สำคัญก็คือ เราได้ทรหดมากขึ้นอดทนมากขึ้นและก้าวไปข้างหน้ากับพระเจ้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับดังนี้นะครับพี่น้องครับขอหนุนใจทุกท่านนะครับที่เราจะพัฒนาความเชื่อของเราทุกวันโดยการอ่านพระคำของพระเจ้าและพร้อมเผชิญกับปัญหาไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างไรให้เรามีทัศนคติอย่างหนึ่งครับ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ความเชื่อของเราจะถูกทดสอบและเมื่อมันถูกทดสอบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผลที่เราจะได้รับก็คือเราจะเป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลยนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ